สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เป็นการเทียบกันระหว่าง Huawei Mate X6 กับ Mate X7 ที่เพิ่งเปิดตัว
สวัสดีค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราได้มานี่ใช้คำแรงมากเลยนะ
ใช่ครับ
บอกว่านี่คือการปฏิวัติโครงสร้าง
ไม่ใช่แค่อัปเกรดธรรมดา
ใช่ค่ะคำว่าปฏิวัตินี่เป็นคำที่ใหญ่มาก ซึ่งมันก็ทำให้โจทย์ของเราวันนี้น่าสนใจขึ้นเยอะเลยว่า มันปฏิวัติจริงหรือเป็นแค่การตลาด
โห แค่ฟังโจทย์ก็น่าสนุกแล้วครับ อยากรู้เลยว่าปฏิวัติกันขนาดไหน งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า จากข้อมูลที่เรามีจุดที่เป็นหัวใจของการปฏิวัติครั้งนี้คือเรื่องความทนทานใช่ไหมครับ
เรื่องนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะจุดอ่อนของมือถือจอพับมาตลอดก็คือความเปราะบาง แต่ Mate X7 นี่มาแปลกมากนะ
ยังไงครับ
คือทั้งที่มันบางลงแล้วก็เบาลงกว่าเดิมนิดหน่อย แต่กลับได้มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นเป็น IP59
เดี๋ยวเดี๋ยวสิครับ จากเดิมที่ Mate X6 เป็นแค่ IPX8
ใช่ค่ะ
มาเป็น IP59 นี่มัน โห เรื่องใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากค่ะ
ตัวเลข 5 ที่เพิ่มเข้ามามันหมายถึงการกันฝุ่นได้แล้ว ซึ่งนี่คือศัตรูตัวฉกาจของบานพับมาตลอดเลยนะ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนเกมของจริง การซีลเครื่องให้กันฝุ่นได้ในมือถือจอพับเนี่ย เป็นเรื่องที่ท้าทายทางวิศวกรรมมาก
แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะ
ๆ แต่นี่ยังไม่หมดค่ะ ในข้อมูลยังมีพูดถึงเทคโนโลยีหน้าจอที่ใช้ของไหลแบบ non-Newtonian ด้วย
โอ้โห non-Newtonian ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลย มันคืออะไรครับเนี่ย
มันคือชั้นฟิล์มชนิดพิเศษที่อยู่ใต้กระจกจอค่ะ คือลองนึกภาพตามนะคะ ในภาวะปกติเนี่ยมันจะเหลวๆ ยืดหยุ่นทำให้เราพับจอได้ลื่นไหล
ครับ
แต่ทันทีที่มีแรงกระแทกแรงๆเข้ามาเช่นทำเครื่องตก
อ๋อ
โมเลกุลของมันจะจับตัวกันแน่น กลายเป็นของแข็งชั่วขณะเลย เพื่อดูดซับแรงกระแทก
โอ้โห คล้ายๆ กับของเล่นสไลม์บางชนิดเลยใช่ไหมครับ ที่พอเราทุบแรงๆ แล้วมันจะแข็ง
หลักการเดียวกันเลยค่ะ ซึ่งทำให้จอทนทานขึ้นอีกตั้ง 20%
เหลือเชื่อจริง ๆ ครับ แสดงว่าเขาแก้ปัญหาเรื่องความทนทานแบบจริงจังมาก แต่ความทนทานอย่างเดียวคงไม่พอ อีกเรื่องที่คนสนใจมากก็คือกล้อง
แน่นอนค่ะ
ซึ่งข้อมูลก็บอกว่าเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน แต่ผมดูสเปคกล้องซูมแล้วแบบ แอบงงนิดหน่อย
เรื่องระยะซูมหรือเปล่าคะ
ใช่เลย ปกติรุ่นใหม่ต้องซูมได้ไกลขึ้นใช่ไหมหรอครับทำไม Mate X7 ถึงลดระยะซูมจาก 4 เท่าลงมาเหลือ 3.5 เท่าล่ะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นอีกจุดที่ถ้าดูแค่ตัวเลขนี่อาจจะเข้าใจผิดได้เลย
หรอครับ
ค่ะ เอาจริง ๆ นะ มันคือการอัปเกรดครั้งใหญ่ในเชิงปฏิบัติเลย การที่ระยะซูมลดลงนิดหน่อย แลกมากับขนาดรูรับแสงที่กว้างขึ้นมหาศาล จาก f 3.0 มาเป็น f 2.2
โอ้โห f 2.2 เลยเหรอ
ใช่ค่ะ มันหมายความว่าเลนส์ซูมตัวนี้รับแสงได้ดีขึ้นมาก
อ๋อ เข้าใจแล้ว พอรับแสงได้ดีขึ้น ก็หมายความว่าการถ่ายรูปคนหรือว่าถ่ายในที่แสงน้อยด้วยเลนส์ซูม จะได้ภาพที่ดีกว่าเดิมเยอะมากสินะครับ
ถูกต้องค่ะ
เพราะที่ผ่านมาเลนส์ซูมในมือถือนี่ ตกม้าตายในที่มืดตลอดเลย
ใช่เลยค่ะ ปรัชญาเขาเปลี่ยนไป คือแทนที่จะแข่งกันว่าใครซูมได้ไกลกว่า ซึ่งในชีวิตจริงอาจไม่ค่อยได้ใช้ เขากลับทำให้ระยะซูมที่คนใช้บ่อยที่สุดอย่างระยะ Portrait เนี่ย มันดีขึ้นแบบก้าวกระโดด
เจ๋งมาก
แถมยังเพิ่มความสามารถ Telephoto Macro เข้ามาให้ด้วย
Telephoto Macro
ค่ะทำให้ใช้เลนส์ซูมถ่ายของชิ้นเล็กๆ ได้คมชัด โดยที่เราไม่ต้องเอาโทรศัพท์ไปจ่อใกล้วัตถุเลย
โอเค ชัดเจนเลยครับ ทั้งทนทานขึ้นแบบสุดๆ และกล้องก็เน้นการใช้งานจริงมากกว่าตัวเลข คำถามสุดท้ายเลยก็คือ ใครควรจะอัปเกรด
อืม
ถ้าคนฟังใช้ Mate X6 อยู่ตอนนี้ควรจะรีบไปซื้อไหมครับ
ถ้ามาจากรุ่นเก่าอย่าง Mate X3 หรือก่อนหน้านั้นนะคะ อัปเกรดได้เลยค่ะ ประสบการณ์ต่างกันราวฟ้ากับเหว
ครับ
แต่ถ้ามาจาก Mate X6 อาจจะต้องถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งสำคัญ ถ้ากังวลเรื่องฝุ่นเข้าบ้านพับมาตลอด หรือเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพ Portrait ในที่แสงน้อยมากๆ การอัปเกรดครั้งนี้คุ้มค่าแน่นอน
แต่ถ้าใช้งานทั่วไปอาจจะยังไม่รู้สึกถึงความต่างขนาดนั้น หัวใจของ Mate X7 ไม่ใช่การแข่งสเปคบนกระดาษ แต่เป็นการกลับมาแก้ปัญหาพื้นฐานที่เจ็บปวดที่สุดของคนใช้มือถือจอพับ
อืม
นั่นก็คือ ความทนทานและคุณภาพกล้องที่ใช้งานได้จริง
มันคือการเปลี่ยนจากเกมของตัวเลข มาสู่เกมของการใช้งานในชีวิตประจำวันจริง ๆ ค่ะ
น่าสนใจมากครับ และก่อนจะจบการเจาะลึกวันนี้ ผมเจอข้อมูลชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ทิ้งท้ายไว้ให้คิดกัน
ค่ะ
ในข้อมูลบอกว่า Mate X7 จะมีรุ่นพิเศษ Collector Edition
อ๋อ รุ่นพิเศษ
ครับ ที่ใช้เซ็นเซอร์กล้องหลักใหญ่กว่ารุ่นปกติไปอีก นี่อาจเป็นสัญญาณของอนาคตหรือเปล่าครับ ที่นวัตกรรมที่ดีที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ในรุ่นเรือธงทั่วไปอีกต่อไป แต่จะถูกเก็บไว้สำหรับรุ่นพิเศษที่มีจำนวนจำกัด และราคาสูงขึ้นไปอีกขั้นเท่านั้น